นำเรียนว่าเคสนี้เนี่ยมันว่าด้วยเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินทีเนี้ยทางชุดวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ย ก็พยายามหาบัญชีทั้งหมดที่พอจะหาได้ของวัดไร่ขิงนะครับของหลวงพ่อนะครับแล้วของการเงินทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับผู้วิเคราะห์ข้อมูลก็จะเห็นเส้นเงินต่างๆที่มันไหลจากใครสู่ใครนะครับซึ่งมันมีทั้งคนที่ใกล้ชิดใกล้หลวงพ่อเป็นคนที่อยู่ในวัดนะครับเราจะตั้งโจทย์ว่า สมมติเรารู้ว่าการเงินเนี่ย มีบัญชีของคนคนหนึ่งซึ่งโอนมาให้หลวงพ่อหรือมีคนไปถอนที่ ทำธุรกรรม ของวัดชื่ออะไรเราก็จะตั้งโจทย์คำถามให้กับผู้กองธรว่าเราอยากรู้ว่าคนนี้ทำหน้าที่อะไรในวัด
อืม
เป็นรายๆคนไป
อ่า
ครับ
อ๋อแสดงว่าเรามีอะไร
ซึ่ง ทำให้เราเห็นผังการเงินในการกระจายเงิน นะครับเป็นผังการเงินในการกระจายเงินก็เลยต้องสืบทราบว่าแต่ละคนมีหน้าที่อะไร
อืม
และเราก็สืบทราบว่าแต่ละบัญชีเนี่ยเขาใช้เองหรือเปล่าหรือมีคนอื่นใช้บัญชีนะครับ
ครับ
ก็ เมื่อเรามีโจทย์เนี่ยว่าเราการรู้เรื่องอะไรของคนไหนก็จะให้ผู้กองทเนี่ยเข้าไปศึกษาดูคนนี้ทำหน้าที่อะไรในวัดมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อขนาดไหนนะครับ
อืม สมมติว่าอยากรู้
เกณฑ์เป็นใครคือหนึ่งเส้นทางการเงินอ่ะมันไหลไปที่เกณฑ์อยู่แล้ว
อืม
ครับ โซเชียลก่อนครับว่าเกณฑ์เป็นใครโซเชียลก็คือบนโต๊ะ ก็คือที่สปก.
อืม
จะต้องสืบตรงนี้ แต่ทีนี้จะถามหาว่าเกณฑ์อยู่ไหนผมจะเป็นคนหา
อ่า
เกณฑ์เป็นใครในโลกโซเชียลจะปรากฏเลยครับ
โอเคอ่ะเคนอยู่ไหนเข้าไปในวัด
ผมเข้าไปในวัดไม่ได้เพราะบ้านเขาอยู่ข้างนอก
ไปตามหาข้างนอก
ครับ
ไปตามสืบข้างนอกอีก
ตามสืบข้างนอกตามดูพฤติการของเขาว่าเขา
เจอไหม
ไม่เจอครับ
ไม่เจอ
แรกๆคือไม่เจอเพราะแรกๆคือเขาโดนจับช่วงที่ผมเข้าไปก็คือสอทจับแล้ว
เออ ครับ
กับสอทจับ
ตอนนั้นคือไม่ได้คดีนี้
คนละคดีก็คือ
เป็นอีกคดีหนึ่งคือเกณฑ์เนี่ยโดนจับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมเล่าที่มาที่ไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงนะฮะ
คดี
คือจริงๆแล้วเนี่ยเท่าที่ผมตามเรื่องนี้มาและทราบเรื่องนี้มาเนี่ยนะครับคือตัวเจ้า
เราถึงเห็นร่องรอยว่าเขาอยู่ไหน
อืม
ทีนี้พอรู้ว่าเขาอยู่ไหนเราก็สะกดรอย ครับสะกดรอยทีนี้มา ทราบภายหลังว่าเขาโดนมีกำไลเอ็นอยู่ ก็ได้ดูพฤติกรรมของเขาง่ายขึ้นสำหรับอรัญญวันเนี่ยง่ายเลยครับ
อืม ครับ
ครับถ้าอยากรู้ก็รู้เลย
อื
อันนี้ครับ
มอืมอืมอืม
อรัญญวันง่ายแต่สิ่งที่สำคัญคือตัวพระมหาเอกพจน์ อดีตพระมหาเอกพจน์ อันนี้คือตัวยากที่มันใช้เวลานานมาก
พระมหาเอกภพจับไหมคนนี้
โดนจับไปแล้วครับ
ตอนนี้เขาโดนจับในคดีของสอทครับเรื่องการพนันซึ่งเป็นคดีเดียวกับเกณฑ์ครับ
อ๋อ อ๋อนี่ใช่ไหมนี่ฮะ
คดีเกี่ยวกับเกณฑ์ นี่ครับเอกพจน์ครับ
นี่นะ
ครับ
นี่นะแล้วเขาเกี่ยวข้องอะไรกับทางฝั่งของ จิ๊บแย้ม
ครับก็พอเราวิเคราะห์ข้อมูลการเงินนะครับก็เราเห็นการเงินที่มันแปลกๆก็คือ มีการเงินจากบัญชีของอดีตหลวงพ่อครับโอนไปให้ ผู้หญิง คือ pattern เดิมๆต้องดูว่า pattern เขามีการพัฒนาในการเปลี่ยนรูปแบบการโอนนะครับรอบแรกเนี่ยก็คือจากบัญชีหลวงพ่อตรงบัญชีผู้หญิงนะครับ แล้วก็มีบัญชีคนในวัดนะครับเป็นคนสนิทหลวงพ่อเปิดบัญชีแล้วหลวงพ่อมาใช้บัญชีนี้ หลวงพ่อเป็นคนใช้ โดยหลวงพ่อโอนจากบัญชีตัวเองเนี่ยเข้าสู่บัญชีของ คนในวัดซึ่งหลวงพ่อเป็นคนถืออยู่ นะครับแล้วก็ใช้บัญชีคนในวัดโอนต่อให้ผู้หญิง พอมาช่วงประมาณปีกลางปี66นะครับก็เริ่มมีการสแกนใบหน้า หลวงพ่อก็ไม่อยากสแกนใบหน้าก็เลยให้พระเอกพจน์เปิดบัญชี
ให้พระเอกพจน์คนนี้นะเมื่อกี้เนี่ยนะเปิดบัญชีนะ
ครับ เปิดบัญชีแล้วก็หลวงพ่อจะโอนไปที่พระเอกพจน์
ครับ
โดยพระเอกพจน์ก็จะโอนต่อไปยังผู้หญิง
อ๋อเป็นทอด
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะก็คือหมายความว่าเงินที่ได้มาเนี่ยจากการทำบุญวัด
เงินที่เราพิสูจน์แล้วบางที่ยืนยันชัดเจนว่าทำบุญจากเงินวัดเนี่ย มีอยู่แล้วในความผิดนี้นะครับซึ่งต้องยอมรับว่าในการสืบสวนของเราค่อนข้างยากหนึ่งก็คือพยานหลักฐานเนี่ยเราไม่สามารถไปรื้อจากที่วัดได้ เราใช้พยานหลักฐานอย่างอื่นที่เราหาจากข้างนอก
ครับ
แต่เรามีเส้นเงินที่ชัดเจนที่ว่าเป็นเงินวัดที่สู่บัญชีของพ่อ
ต้นนะฮะเงินวัดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นเงินทำบุญของลูกศิษย์ลูกหาผู้ที่กชนทั้งหลายถูกไหมฮะ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องราวของพวกแผงช่งแผงเช่าต่างๆนานา
ครับ
ที่มีการเปิด
พวกวัตถุมงคลพวกอะไร
วัตถุมงคลการประเมินอะไรนะเขาเรียกประมูล
ครับครับ
ถูกไหมฮะประมูลแผง
ครับ
นะครับงานประจำปีเงินทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ธรรมดามันต้องเข้าบัญชีของวัดถูกไหมฮะแฮร์รี่
ครับ
ส่วนใหญ่จะต้องเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่ได้ถวายส่วนตัว
แล้ว เงินก็ต้องเข้าไปอยู่ในวัด
ถูกต้องค่ะ
มันจะต้องมีบัญชีของวัด
ถูกต้องค่ะ
แต่สุดท้ายเงินไม่ได้เข้าสู่บัญชีวัดแต่กลับกลายเป็นว่าเงินเนี่ยมันเข้าไปสู่บัญชีของทาง ทิดแย้ม
คือจริงๆเงินเข้าสู่บัญชีวัดครับ
อ๋อเข้าวัดก่อนนะ
เข้าวัดก่อน
เข้าวัด
เข้าวัดครับ
ครับแล้วจากนั้นครับ
เบื้องต้นที่เราสืบสวนนั้นนะครับก็คือเงินบัญชีเข้าวัดนะครับแล้วก็ถูก โยกมาบัญชีหลวงพ่อ
ใครเป็นคนโยกมา
ก็หลวงพ่อเป็นคนสั่งให้จากการสืบสวนปัจจุบันครับหลวงพ่อเป็นคนสั่ง ให้ทำการถอนเงินแล้วก็ฝากเข้าบัญชีหลวงพ่อหรือเงินสดมาให้หลวงพ่อ
เงินเข้าวัดเสร็จปุ๊บถ่ายมาที่บัญชี
เราต้องดูพฤติกรรมโดยรวมว่าเขามีส่วนร่วมแค่ไหนนะครับเขาเป็น ลูกจ้างหรือเขามีส่วนร่วมหรือเขามีหน้าที่แค่ทำตามคำสั่ง
แต่ว่าเขาต้องมีอำนาจในการที่จะถ่ายโอนได้เสีย
คืออย่างนี้ครับหลักฐานการบัญชีเงินวัดครับบัญชีเงินวัดเนี่ยมันเป็นวัดเป็นนิติบุคคล
ครับ
นิติบุคคลเนี่ยก็คือ ต้องมีกรรมการในการ2 ใน 3 2 ใน 3ก็จะประกอบด้วยเจ้าวาดเป็นหนึ่งแหละ
ไวยาวัจกร
หรือคนที่สองเนี่ย ไวยาวัจกร แล้วก็รอง เจ้าวาด
รองเจ้าอาวาส
ก็ต้องมีการเบิกเงินในการเซ็น2 ใน
2 ใน 3
3 หน้าที่คนในวัดเนี่ยไปการไปถอนเงินตามที่มีการเขียนขอใบถอนไว้
ครับ
นะครับแต่เงินเนี่ยบางส่วนก็ที่เราเห็นชัดเจนเช่นเงินเนี่ยก็เข้าสู่บัญชีเจ้าวาด อาจจะเป็นการถอนโอนหน้าเคาน์เตอร์หรืออะไรพวกนี้ซึ่งมันจะมีความเชื่อมโยง
ครับ
ซึ่งเป็น เส้นเงินที่เราใช้ในการออกหมายจับ
โอเค เงินจากวัด
ก็คือไปบัญชีอรัญญวัน
อรัญญวันก็คือเกณฑ์นะ
ครับ
อรัญญวัน แล้วยังไงต่อครับ
แบบที่สองก็คือหลวงพ่อให้ลูกให้คนสนิทเปิดบัญชีแล้วหลวงพ่อใช้เอง
หลวงพ่อใช้เอง
ครับ
และบัญชีเป็นของ
ของคนสนิทคนอื่น
ของคนอื่นชื่อคนอื่นเช่น
ชื่อคนอื่นเป็นบัญชีม้า
มหาเอกพจน์ไงเมื่อกี้ไงครับ
ไม่ใช่เขาเป็น
ไม่มา
คนสนิทกับพระ
เอาคนสนิท
ในวัดนี่แหละครับ
เป็นคนสนิทอีกคนหนึ่ง
ครับ
โอนเงินก็
เอกพจน์เนี่ยบางครั้งเนี่ยใช้วิธีการถอนเงินหน้าเคาน์เตอร์ถอนเงินหน้าตู้ ATM ถอนเยอะๆแล้วเดินไปอีกตู้หนึ่งฝากไปที่เกณฑ์
โอ้โหนี่นะฮะตามนี้นะครับเอาลองดูครับขอเป็นภาพใหญ่เลยครับ นี่ถูกไหมฮะนี่พระมหาเอกพจน์นะครับ นี่ก็มีการไปแบบเนี่ยตามสาขาต่างๆ
ก็พยายามนะคะ
คือเหมือนกับตัดเส้นเงินก็คือถอนเงินสดออกมาที่หน้าตู้ ATM แล้วก็เดินไปฝากตู้หนึ่ง
คือเป็นคำสั่งของหลวงพ่อแย้มทั้งนั้นเลย
ครับ
โอ้โห สุดจริงๆ
เขาไม่รู้หรอกครับว่าหน้าตู้ ATM มันมีกล้อง ขนาดยังไม่รู้มั้งหรือไม่ใช่
เนี่ยนะคือมันซับซ้อนมากคุณผู้ชมครับคือเรื่องนี้ซับซ้อนนะผมก็พยายามที่จะถามบางคนถามว่าคุณหนุ่มไม่ต้องไปทวนแล้วอย่างเงี้ยคือบางคนก็อาจจะไม่ผมจะบางทียังไม่เข้าใจเลยนั่งฟังก็เลยต้องถามย้อนกลับไปแต่เนี้ยพอจะเข้าใจแล้ว นะครับคือประเด็นทั้งหมดเนี่ยทางฝั่งของทางตำรวจเองพยายามจะบอกเราว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อเองเนี่ยแหละใช่ไม่ได้ติดการพนัน และหลวงพ่อติดอะไร ก็ตอบเลยฮะ ติดหญิงเดี๋ยวกลับ